สวัสดีสำหรับพี่ที่เข้ามาแล้วแล้วก็กำลังจะเข้ามานะครับได้รับพระแล้วโอเคขอบพระคุณครับผม ได้รับพระแล้วก็ขอให้บารมีหลวงปู่คุ้มครองนะครับก็สวัสดีสำหรับพี่ที่เข้ามาแล้วนะครับเจอกันเป็นประจำเช่นเคยเวลาหนึ่งทุ่มโดยประมาณสำหรับพี่ที่ว่างเว้นจากการทำงานหรือว่าเสร็จสิ้นจากภารกิจนะครับสวัสดีครับท่านพี่กวิน พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับมีไลฟ์สดทุกวัน ไลฟ์สดของเพจเราจะมีทั้งหมดสองช่วงเวลานะครับช่วงแรกจะเป็นการเปิดราคาในส่วนของพระที่ไม่ได้เกี่ยวกับรายการประมูลจะเป็นในส่วนของน้องนายนะครับน้องนายจะมาเปิดราคาให้จะเป็นช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองจะมาเจอกับที่ในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับจะเป็นการประมูลโดยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าใจตรงกันว่าเพจมีการไลฟ์สดอยู่สองช่วงเวลานะครับเหมือนเดิม ก็เลือกเอาอยากดูช่วงไหนอยากดูพระเปิดราคาก็เข้าไปตอนห้าโมงนะครับอยากดูในส่วนของพระประมูลก็มาเจอกับผมหนึ่งทุ่มนะครับเอ๊ะ